คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success. 18 Gram Story รายการที่จะนำเสนอข่าวสารในปัจจุบัน อัปเดตเทรนด์เทคโนโลยี และข่าวสารธุรกิจ
สวัสดีครับ 18 Gram Story วันนี้นะครับ มาพบกันอีกแล้วเป็น EP ที่ 25 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ Simulation กัน แต่ว่า episode ที่ผ่านมาทั้ง 2 episode เนี่ย ผมได้พูดถึงเรื่องของ Flow Simulation หรือว่าทฤษฎีของ Flow ที่เป็นการไหลชนิดที่เป็น Turbulent นะครับ ซึ่ง ครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็ได้พูดเรื่องของทฤษฎีเพียวๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการใช้งานจริง แล้วก็สิ่งที่เราสามารถมองเห็นแล้วก็จับต้องได้ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำ simulation ไม่ว่าจะใน โปรแกรมไหนก็ตามนะครับ อาจจะเป็น SolidWorks เราจะมีการ simulation เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกเราเรียกว่า Flow Simulation หรือว่า CFD Computational Fluid Dynamics ก็คือจะเป็นการซิมพวกของไหลพวกแรงลมนะครับ แรงลม การไหลของ น้ำหรือว่าสารต่างๆ ที่อยู่ในอุปกรณ์ในโรงงานของเรา แต่ว่าจะมีอีก simulation อีกประเภทหนึ่งที่ก็จะแยกออกไปนะครับ เราจะเรียกมันว่า structural simulation structure หรือว่าโครงสร้างนะครับ ก็คือการวิเคราะห์แรงที่กระทำกับโครงสร้างนั่นเอง ว่า โครงสร้างนี้นะครับ สิ่งปลูกสร้างนี้หรือว่าอาคารต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ในโรงงานของเรา หรืออุปกรณ์ ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะรับแรงกระทำได้ ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะมีอีกวิธีการ simulation อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มันจะเอา 2 อย่างเนี้ยมารวมกัน เราเรียกว่า Fluid Structural Interaction หรือว่า FSI นะครับ FSI เนี่ยก็คือการที่เรา simulation การอย่างเช่นนะ ลมที่พัดไปนะครับ แล้วก็ไปกระทบกับของอุปกรณ์บางอย่าง เช่น wind turbine หรือว่ากังหันลมนะครับ มันก็จะทำให้ตัวกังหันเนี่ยเกิดการหมุนขึ้นด้วยแรงดันของลมหรือว่าของไหลนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของ FSI นะครับ แต่ว่าวันนี้ FSI วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสิ่งปลูกสร้างแล้วก็อาคารกันบ้างนะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่อง structure หรือว่าสิ่งปลูกสร้างหรือ สิ่งก่อสร้างที่เป็น อาคารสูงๆนะครับ สิ่งที่จะมากระทำหรือว่าทำให้ตัวโครงสร้างเนี่ยมันเกิดความเสียหาย ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของภัยพิบัติต่างๆใช่ไหมครับ พวกแผ่นดินไหวต่างๆที่ มี ความรุนแรง แตกต่างกัน แต่อีก factor หนึ่งนะครับที่การดีไซน์โครงสร้างเนี่ยจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของแรงลมนะครับ คือถ้าเราพูดถึงเรื่องแรงลมเนี่ยมันก็จะเข้าเรื่อง flow simulation หรือว่า CFD ละ จริงๆตัวการ simulation เนี่ยก็จะไม่ได้ครอบคลุมไปถึงแรงลมที่ปะทะตรงๆนะครับ ก็คือพอลมปะทะกับอะไรบางอย่าง อย่างเช่น อาคารหรือว่าป้ายบิลบอร์ดอะไรต่างๆเนี่ย แรงลมที่ปะทะก็จะกระทำกับตัวโครงสร้างใช่ไหมครับ อันนี้คือตรงๆ แต่ถ้าเป็นแรงประเภทที่เป็น vibration ล่ะครับ แรงสั่น เป็น random vibration เป็นการสั่น การสั่นที่เกิดจากแผ่นดินไหว หรือว่าแรงลมก็จะสามารถคำนวณด้วย โปรแกรม simulation อย่างใน SolidWorks ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาเจาะเรื่องของ wind load หรือว่าแรงที่ลมมาปะทะเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่แรงลม ที่มีกำลังมาก เช่นแรงลมพายุนะ ลมปกติเนี่ยนะครับ ในความสูงที่มากๆ อย่างในอาคารพวกประเภท high rise building หรือว่าพวกอาคารตึกระฟ้าใช่ไหมครับ อาคารสูงเนี่ย พวกลมที่อยู่ด้านบนใน high altitude เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้เหมือนกัน เราเรียกปรากฏการณ์นี้นะครับ เรียกว่าปรากฏการณ์ vortex shedding นะครับ vortex shedding เนี่ยก็คือเวลาที่มี object หรือว่าของนะครับ ที่มีลักษณะเป็นวัตถุ ทรงตันอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะในที่นี้ก็คือเป็นตึกนั่นแหละนะครับ หรือว่าบางตัวอย่างง่ายๆ ก็เป็นเอาเป็นวัตถุที่เป็น ลูกบอลก็ได้นะครับ พอ วัตถุต่างๆเหล่านี้นะครับ มันปะทะกับลม มันจะเกิดเอฟเฟกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า vortex shedding ก็คือจะมีการหมุนวนกันด้านหลังของตัว object หรือว่าวัตถุนะครับ ลมอาจจะมีความกดอากาศที่ไม่เท่ากัน สมมุตินะครับ ถ้าดูในรูปแอนิเมชันเนี่ย ก็คือลมที่ปะทะกับตัวลูกบอลนะครับ เราจะสมมุติให้ลูกบอลตัวนี้เป็นตึกแล้วกัน เป็นด้านบนของตึกนะครับ เรามองมาจาก top view ตัว fluid หรือว่าลมของไหลเนี่ย ก็จะปะทะกันและจะเกิดการส่ายเห็นไหมครับ จะเกิดการส่ายขึ้น การส่ายนี้เกิดจากความไม่เท่ากันหรือความต่างของความดันอากาศนะครับทำให้เกิดการส่ายไปมาแบบนี้ ไอการส่ายลักษณะ motion ไปมาแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้โครงสร้างเนี่ย เกิดการสั่นขึ้นนะครับ เกิดความถี่ในการสั่น เป็นค่าหนึ่งนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสิ่งของทุกอย่างในโลกนะครับ หรือแม้กระทั่งอาคารใหญ่ๆ ก็ตามเนี่ย มันล้วนมีสิ่งที่เรียกว่าความถี่ธรรมชาติหรือ natural frequency ความถี่ธรรมชาติในแต่ละวัสดุ แต่ละอุปกรณ์ แต่ละโครงสร้างก็มีความถี่ไม่เท่ากันนะครับ ของตัวมันเอง ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าความถี่นะครับที่ไปกระตุ้นก็คือความถี่ของไอ้ vortex เนี่ยนะครับ มันไปจูนเข้ากันนะครับหรือว่ามันไปตรงกันพอดีกับความถี่ธรรมชาติของโครงสร้างขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า resonance นะครับ resonance จะสร้างความเสียหายอย่างมากเลยก็คือมันจะทำให้การสั่นเนี่ยนะครับทำให้ตัวอาคารเนี่ยหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆเกิดการเคลื่อนที่ขยับไปมานะครับตามความถี่นั้น อย่างแบบ ไม่สามารถที่จะ control ได้ พอเกิดการสั่นแบบไม่สามารถ control ได้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดอาจจะเกิดอะไรบ้างครับเกิด การ fracture แตกหักเสียหายนะครับ กระจกแตกหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับทำให้โครงสร้างเกิดความเสียหายหรือพังทลายลงไป ได้แต่ถามว่าไอ้ปรากฏการณ์ตัวเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องการไหมก็เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการนะครับในโครงสร้างในการสร้างโครงสร้างแต่ว่ามันก็มีอีกหลายแอปพลิเคชันที่เราก็ต้องการปรากฏการณ์นี้เหมือนกันนะ หลายคนอาจจะเคยเห็นตัว Wind Turbine ที่เขาตั้งใจจะทำให้มันเป็นเหมือน เป็น vertical wind turbine คือเป็นแท่ง แล้วก็ให้แท่งเนี้ยก็คือทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวต้านลมอะนะครับเป็น blunt object เป็นวัตถุตัน แล้วก็ เราก็ต้องการให้มันเกิดปรากฏการณ์ vortex shedding เนี่ยนะครับ และให้ตัว แท่งตัวนี้มันสั่น พอแท่งตัวนี้มันสั่นปุ๊บเนี่ย มันก็จะไป หมุนตัวขดลวด หรือไปทำอะไรกับขดลวดที่อยู่ข้างในทำให้เปลี่ยนพลังงานการสั่น vibration เนี้ยให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็สามารถไปค้นดูได้แล้วกันนะครับ เป็น ตัว vibration wind turbine ก็แต่ก็ยังมีคำถาม เกิดขึ้นนะครับว่าไอ้ wind turbine แบบนี้มันมีประสิทธิภาพ มันสามารถให้ประสิทธิภาพตามที่เราต้องการได้หรือไม่อะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาต่อไปนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนาะ ผมจะมาพูดเรื่องของ vertex shedding นะครับ แล้วก็ ผลกระทบของมันแล้วกันนะครับ ที่เกิดขึ้นกับตัวโครงสร้าง อย่างแรกก็คือถ้าเกิดว่า อาคารหรือสิ่งก่อสร้างของเราเนี่ย ที่มีความสูงมากๆนะครับ ไปเจอกับ vortex shedding ขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันอาจจะเกิด สิ่งที่เรียกว่า fatigue หรือว่า ความล้าของตัววัสดุนะครับ ก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับ พวก paper clip หรือว่าคลิปหนีบกระดาษก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบเอาคลิปหนีบกระดาษเนี่ย มายืดนะครับ มาบิดบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาเนี่ยไปเรื่อยๆ บางครั้ง ไอตัววัสดุเนี่ยมันก็ทนทานการ เสียรูปนะครับ แบบ กลับไปกลับมาแบบเนี้ยเป็น cycle แบบเนี้ยนะครับ ไม่ได้จนทำให้วัสดุเสียหายได้ อันนี้ก็คือเป็นความล้าหรือว่า fatigue นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือพอมันมีแรงลมมาปะทะ ก็แน่นอนครับ noise หรือว่าเสียงที่เกิดจาก แรงดันอากาศนะครับ มันก็จะ ทำให้เกิดเสียงพวกเสียงหวีด เสียง humming หรือเสียงอะไรแบบนี้นะครับทำให้เกิดเสียงรบกวนคนที่อาศัยอยู่ด้านในได้ ทีนี้สิ่งที่เราจะคุยกันนะครับ ก็คือการแก้ไขหรือว่าการป้องกันไอ้เจ้าเอฟเฟกต์ต่างๆ เหล่านี้ ของพวกสิ่งปลูกสร้างหรืออาคารสูง เขาทำยังไงครับถึงจะหลีกเลี่ยง ก็คือ เปลี่ยนดีไซน์นั่นเองนะครับ ก็คือในเราจะเห็นว่า ตึกหรือว่าอาคารที่สูงสูงสูงทั่วโลกเนี่ยจะมีการปรับหรือว่า เปลี่ยน shape ดัดแปลงดีไซน์ เพื่อที่จะหลบ หรือว่าหลบเลี่ยงไอ้เจ้า ความถี่ตัวเนี้ยนะครับ ไม่ให้มันเกิดการสั่นได้ เราเรียก สิ่งนี้ว่า shape modification นะครับ การเปลี่ยน shape การเปลี่ยน shape ทำได้ยังไงบ้างนะครับ วิธีแรก ที่เราจะพบเห็นโดยทั่วไป ผมหยิบมาให้ประมาณสัก 4-5 วิธีนะครับ วิธีแรกคือ tapering นะครับ หรือ taper taper คือการลดนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางหรือว่าขนาดหน้าตัด ของตัวตึก อย่างเช่นนะครับ จากตึกที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ใหญ่ๆเลย กว้างๆเลย ก็เราก็ดัดแปลงให้สร้างตึกเนี้ยให้มันมี shape ที่เหมือนเป็นพีระมิดแหลมขึ้นไปเลยนะครับ ก็คือลดพื้นที่หน้าตัดขึ้นไป ก็จะมีตัวอย่างอย่างเช่น ที่อังกฤษนะครับ ก็จะมี The Shard The Shard เนี่ยก็จะเป็นตึกที่เป็น เหมือนลักษณะเป็นพีระมิดนะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมสูงขึ้นไป ด้านบนสุดก็จะมีพื้นที่หรือว่า area ให้ลมมันปะทะเนี่ยน้อยที่สุดเพื่อลดนะครับ ลดพื้นที่ในการปะทะของลม หรือ ตึกที่สูงที่สุด อย่าง Burj Khalifa ใช่ไหมครับ ที่ดูไบ ก็จะมีการ เปลี่ยนนะครับ shape ก็จะเห็นว่ายอดบนสุดเนี่ยจะแหลมเลย แหลม ขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าฐานก็จะใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน shape หรือว่าจะเป็นที่อเมริกานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตึกที่สร้างมาค่อนข้างนานแล้ว ชื่อว่า Willis Tower นะครับ Willis Tower เนี่ยจะเป็นตึกที่เขาไม่ได้ทำให้เป็นทรงแหลมขึ้นไปเหมือน The Shard หรือว่าที่ดูไบนะครับ ตัว Willis Tower เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นชั้นๆขึ้นไป คือทำให้ตึกเนี่ยมัน ค่อยๆเพิ่มความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นชั้นๆ เหมือนเราก่อบล็อกขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก trick หนึ่งในการที่จะแบบลดความสูงลดหลั่นนะครับ ตัวความสูง วิธีที่2นะครับ เราเรียกว่าวิธีการลบคมหรือว่า soft edge หรือ curvilinear shape นะครับ ก็คือ ตัดเหลี่ยมนั่นแหละ จากตึกที่เป็นรูปเหลี่ยมนะครับ เป็นอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลบเหลี่ยมทำให้มันเป็นรูปทรง มนๆกลมๆ หรือว่าตัดขอบ อย่างเช่น ที่ในรูปนะครับก็จะเป็นลักษณะตึกก็คือจะคล้ายๆกับลูกหัวกระสุนนะครับก็จะ ตัดเป็นวงกลมเลยตึกเป็นกลมๆเลยนะครับหรือว่าอันนี้ที่อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นที่สเปนนะครับที่สเปนเนี่ยก็จะเป็นตึกก็จะเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆกันคล้ายๆหัวกระสุนนะครับ แล้วก็ไทเป 101นะครับที่ไต้หวัน ที่ไทเปเนี่ยที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับ จะเป็นเขาจะไม่ได้ลบคมแล้วก็ทำเป็นเหมือนกลมๆนะตึกเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะครับลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แต่ว่าถ้าเราซูมอินเข้าไปสังเกตตรงมุมเข้าไปนะครับ เราจะเห็นตัวขอบอ่ะมันถูกซอยเป็นขอบย่อยๆนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าด้วย ฮวงจุ้ยหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับก็คือเขาจะไม่ใช้วิธีการตัดเหลี่ยมเป็นกลมนะครับเขาจะใช้วิธีการซอยให้คือเป็นเหลี่ยมอยู่แต่ว่าเป็นเหลี่ยมเล็กๆนะครับเป็นเหลี่ยมเล็กๆแบบว่าซอยย่อยติดกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการลบคม การลบคมเนี่ยมันก็จะช่วยนะครับลบเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะช่วยให้ตัว object ตัวเนี้ย มันมีลักษณะเป็น ลู่ลมนะครับก็คือพอลมพัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ flow ไปกับตัวอาคาร นะครับก็จะไม่ค่อยต้านลมมากนะครับตัวผิวหน้าสัมผัสเนี่ยอาคารก็จะดีกว่าการที่เราทำเป็นแบนๆราบๆเป็นผนังกั้นไปเลยนะครับแรงที่ปะทะหรือว่าการที่จะเกิด vortex เนี่ยมันก็จะ ลดน้อยลงไปนะครับสำหรับอาคารที่เป็นรูปกลม วิธีที่3นะครับวิธีแรกก็คือการลบ ทำให้เป็นปลายแหลมพื้นที่ลบพื้นที่หน้าตัดนะครับ วิธีที่2ก็คือทำให้เป็นอาคารกลมๆทรงกลมนะครับ วิธีที่3เราเรียกว่าวิธีการเปิดช่องเลยครับก็คือ ไม่ต้องไปทำเป็นทรงกลมและไม่ต้องไป modify อะไรก็คือทำเป็นช่อง ให้ลมมันผ่านไปเลยนะครับ ตัวอย่างที่เห็นง่ายๆแล้วก็ที่ดังๆก็คือจะเป็นตึก เซี่ยงไฮ้ World Financial Center นะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นช่องนะครับช่องด้านบนสี่เหลี่ยมด้านบน เปิดเป็นช่องลมไปเลยให้ลมเนี่ยมันผ่าน ตัวลมเนี่ยมันก็จะ flow ไปที่เส้นทางการไหลที่ ไปง่ายที่สุดก็คือช่องนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นธรรมชาติของ flow อยู่แล้วนะครับถ้ามันมีช่องมันจะไหลไปตรงนั้นนะครับทำให้ลดการปะทะของ ตัวโครงสร้างกับลมได้ วิธีที่4วิธีที่4นี่น่าสนใจมากนะครับเราเรียกว่าวิธีการ twisting หรือว่าบิดโครงสร้าง แปลกนะครับก็คือ เรา บิดตัวโครงสร้างตัวเนี้ย ก็คือจากที่เราสร้างเป็นตึกตรงๆไปเลยขึ้นไปเลยนะครับเรา หมุนให้มันเหมือนเป็นลักษณะเป็นเกลียวขึ้นไป ก็แปลกดีนะครับในเรื่องของการดีไซน์ แต่ว่าจริงๆแล้วเทคนิคเนี้ยได้มาจากตัว wind guide นะครับ wind guide ของปล่องควันในอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าเราลองไปดูใน โรงงานนะครับ ที่เขามีปล่องควันที่เป็น สีขาวแดงเนี่ยที่เขาทาสีขาวแดงเนี่ยนะครับปล่องควันสูงๆเลย ตัวนั้นเนี่ยเขาก็จะมีตัว wind guide นะครับเป็นเหมือนแผ่นที่เป็นลักษณะก็คือจะหมุนเป็นเกลียวขึ้นไปนะครับ การหมุนเป็นเกลียวแบบนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้ ไกด์ลมนะครับ flow ที่ปะทะ นะครับพอลมไปปะทะปุ๊บไปเจอเกลียวตัวนี้มันก็จะไกด์ให้ลมเนี่ยมันขึ้นไปข้างบน แทนที่มันจะผ่านไปตรงๆนะครับ มันก็จะ ฟึบขึ้นไปด้านบนเลยอันนี้ก็จะเป็น อีกวิธีหนึ่งนะครับเขาก็เอามาปรับใช้กับการดีไซน์ตึกเหมือนกัน หรืออาคารที่เป็นอาคารสูงๆนะครับ ที่เห็นในรูปก็จะเป็นตัว Absolute World หรือ Absolute Tower ที่แคนาดานะครับก็จะเป็น แบบนี้ หรือว่าจะเป็น ที่สวีเดนนะครับ ก็จะเป็นอีกตึกหนึ่งที่มีการ บิดนะครับบิดให้มันเป็น guiding ลมขึ้นไปนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งในไทยที่ผมพอจะ ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจให้ guiding หรือเปล่านะครับ ที่ผมลองสังเกตได้ก็คือตึกมหานครนะครับ ตึกมหานครเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆ ตรงส่วนที่เป็นคล้ายๆกับเป็นบล็อกที่เป็นพิกเซลนะครับเหมือนโดนเจาะนะครับ จะเห็นว่ามันก็มีทิศทางการหมุนเน่ยเป็นเกลียวขึ้นไปเหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นความตั้งใจ หรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองสังเกตดูในตึกในบ้านเรานะครับ ตึกสูงๆเนี่ยเขาอาจจะมีเทคนิค ที่คล้ายๆกันแบบนี้อยู่นะครับ วิธีสุดท้ายเราเรียกว่า Toon Mass Damper นะทีนี้ บางที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะ ไปดัดแปลงโครงสร้างหรือรูปร่างของตึกนะครับ บางที่อย่างเช่น ไทเป 101 นะ ก็จะมีตัว Toon Mass Damper หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นลูกตุ้ม ลูกตุ้มน้ำหนักแขวนอยู่บนตึกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัว mass damper เนี่ยนะครับหรือตัว counterweight เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บไว้ในที่ที่ในชั้นที่มันเป็นชั้นที่ไม่มีคนอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยครับก็คือจะเก็บไว้ที่สูงๆนะครับ หน้าที่ของไอ้ตัว damper หรือว่าน้ำลูกตุ้มน้ำหนักตัวนี้ก็คือมีหน้าที่ในการ counter นะครับหรือว่า ต้านการสั่น อย่างเช่นถ้าเกิดว่าตัว ตึกเนี่ยมันสั่นไปทางหนึ่งนะครับ ตัว mass damper เนี่ยมันก็จะต้านเอาไว้นะครับ มันก็จะกลับมาอีกทางหนึ่งนะครับทำให้ตึกเนี่ยมันกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว Tool Mass Damper นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง หรืออาจจะเป็นอะไรครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้น้ำหนักถ้าเกิดว่าไม่ใช้ตุ้มน้ำหนัก เราจะใช้ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า ตัวแทงน้ำก็คือเอาแทงน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ วางไว้บนชั้นชั้นหนึ่งด้านบนนะครับ แทงน้ำตัวนี้นะครับเขาก็จะไม่ได้ fill น้ำเต็มเนาะ เขาก็จะมีการให้น้ำเนี่ยมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปมาได้นะครับ มีลักษณะเป็น counterweight ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ ใช้การเคลื่อนที่ไปมาของน้ำเนี่ยในการ counter นะ การสั่นของตัวโครงสร้างหรือว่าตึกนะครับ หรือว่าถ้าเป็นบางที่อย่างเช่นที่ไทเป101เนี่ยก็คือจะเป็น เหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยนะครับเขาก็คือเปลี่ยนเจ้าตัว Tool Mass Damper เนี่ยให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนเข้าชมไปเลยก็ได้นะครับ ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับทั้งหมดทุกวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ การลดพื้นที่หน้าตัดนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือการดัดแปลงโครงสร้างตึกให้เป็นโครงสร้างอาคารให้เป็นลักษณะมนกลมนะครับตัดขอบ วิธีที่3นะครับก็คือการเจาะรู opening นะครับเจาะช่อง วิธีที่ 4 ก็คือการบิดโครงสร้าง twisting นะครับเพื่อไกด์ลมขึ้นไป วิธีที่ 5 ก็คือใช้ mass damper หรือว่า ตัวน้ำหนักนั่นเองลูกตุ้มน้ำหนักนะครับ หรือว่าแทงน้ำก็จะเป็นวิธีที่ใช้ในการ ลดนะครับ การลดความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก แรงลมที่มากระทำแล้วก็การสั่นของตัวโครงสร้างนะครับ แต่ว่าในส่วนของ การดีไซน์นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในยุคปัจจุบันก็คือ การทำ simulation นะครับ เพราะว่าตัวการทำ simulation ไม่ว่าจะเป็นการทำ structural simulation นะครับ เรื่องของโครงสร้างหรือว่าการทำ fluid dynamics ก็ดีเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของ แรงที่มาจาก ของไหลลมต่างๆนะครับ เราเรียกว่าตัว FSI เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในยุคปัจจุบันที่เราจะสามารถ simulate จำลองสถานการณ์ แล้วก็ ดูนะครับ ดีไซน์ของเราได้ผ่านตัว Digital Asset นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าการทดลองจริง จำเป็นไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ก็อาจจะทำได้ยากนะครับ อาจจะต้องมีการทดลองกับตัว prototype หรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะ simulate ดูผลการทดลองดูผลการ simulation เนี่ยผ่านแพลตฟอร์ม นะครับที่มี ความเขาเรียกว่าที่มีความเก่งนะครับ อย่างตัว SolidWorks เนี่ย เราก็จะสามารถที่จะดูผลการ simulation ได้ล่วงหน้า แล้วก็สามารถที่จะออกแบบและดีไซน์ ได้รวดเร็วขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ episode ที่ 25 ของ 18 Gram Story ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success.